Guten Morgen, สวัสดีครับ Moin, hallo, auf geht's. Noch haben wir schönes Wetter, guck mal.
ทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ วันนี้แดดออกจ้าเลยนะคะ แต่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ วันนี้เอ่อตอนเช้า สิบเอ็ด องศาเนาะจ๊ะเนาะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ เราก็จะไปขายของกันเหมือนเดิมนะคะ ที่วีคค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะจ๊ะเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ ขอตัดภาพมาที่บรรยากาศการขายของเลยนะคะ วันนี้สาวญ้อลืมอันให้เบิ่งอาหารที่อันสาวญ้อเฮ็ดนะคะก็คือเก่านั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็พากันออกเฮือนซานำหนนะก็เลยฟ้าวเฮ็ดเนาะเพราะว่าตลาดเปิดเก้าโมงเช้าเด้จ้ะลูกค้าท่านแรกมาแล้วนะคะ เขาเคยมาซื้อกับเราแล้ว
Danke dir.
Ja, danke auch. Guten Appetit.
Bis zum nächsten Mal, ne?
Bis dann.
Tschüss.
Soll ich Ihnen in die Tüte packen?
Ähm,
Oder Klasse?
ja, ähm, ich glaube, Tüte wäre vielleicht doch nicht schlecht.
Vielleicht besser wegen der Soße, nicht, dass sie in die ausläuft.
<laughs> Ja, genau, das war nämlich auch meine Überlegung.
Ja. Jetzt haben Sie die hinterher gleich.
<laughs> Ansonsten will man die ja gar nicht mehr, die Tüten, aber
Ja, das ist ja schon eine Bio-Tüte, was wir hier haben.
ja, na dann habe ich ein gutes Gewissen.
Ja, dann ist gut. Also hundert Prozent Bio können Sie direkt in die braune Tonne, die Verpackung ebenfalls.
Perfekt. Ja, super.
Also das ist kein Plastik, also
Ja, das hatte ich gesehen.
ja.
Genau.
Dann guten Appetit.
Dankeschön. Tschüss.
Tschüss. Moin, hallo.
Thai Curry, acht fünfzehn.
dreiundfünfzig, okay.
Ja.
Mit Reis da rein, ja, ne?
Ja, reicht.
Soll ich das so ein bisschen so aufteilen?
Ist egal, ja, so wie das, ja.
Also kann das jetzt ja,
Ja, in eine, eine Seite Reis.
ne, so eine Seite Reis, dann lieber selber mischen, ne?
Ja.
Genau. Ja.
Hallo?
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
Hab ich gar nicht gesehen, Mensch. Hat sich versteckt da, was?
Ja, die versteckt sich da hinten, ja, ja.
เกิดอาการเบื่อแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบเนาะ ลูกค้าไปไหนหมด ระหว่างเอ่อรอลูกค้านะคะ เราก็ให้ไอ้เบา นวดให้จักบิดเนาะค่ะเนาะ นวดให้จักคาวนะคะ เออ มืออาชีพแล้วนะเนี่ย เออ
Der Stuhl
สาวญ้ออ้วนหลายจนต้องใช้ศอกนะคะ ใช้นิ้วบกขนาเนาะเออโอ้ย ชอบหนักๆนะคะ
Das war
<laughs> เอ่อ คั่นเวลาเนาะ คั่นเวลาระหว่างรอลูกค้านะคะ โอ้สาวญ้อลืมถ่ายอัน ตอนเฮ็ดแนวกินแล้วให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังทอดปอเปี๊ยะผักนะคะ กับข้าวของเราวันนี้มาดูกันค่ะ โอ้ แกงแดงใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ผัดเส้น แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน นี่ก็ผักลวกนะคะ มาดูข้าวกันบ้างนะจ๊ะเนาะ ข้าวก็ประมาณนี้ค่ะ คาดว่าน่าจะมีลูกค้ามาอุดหนุนตอนเย็นนะคะ <laughs> เป็นความคาดหมายเนาะค่ะเนาะ
Gucken wir auch von
<laughs> วันนี้อากาศดีนะคะ แดดออกเนาะ แต่เริ่มเย็นแล้วนะคะ ที่เมืองคีเริ่มเย็นขึ้นมานิดนึงเนาะ วันนี้ผัดไทยขายดีนะคะ ลูกค้ามาตอนที่บ่ได้ตั้งตัวเนาะค่ะเนาะ ทุกคนมีข่าวดีจะมาบอกอีกแล้วค่ะ ข่าวดีสำหรับเรานะคะ ก็คือเราตั้งอยู่ตรงนี้เฉยๆนะคะ ก็มีคนมาเสนองานให้นะคะ ดีใจไหม แบบมีคนมาเสนองานให้น่ะ นี่เขามาแจกอันนี้นะคะ เขามาแจกอันนี้ให้ค่ะทุกคน ก็คือตารางเอ่อ Flohmarkt นะคะ มันเป็นแบบตาราง Flohmarkt อ่ะ เขาเอ่อขายอันนี้ที่ Kaufland นะคะ อันนี้ที่เอ่อ Familia นะคะ คือเขาก็มาเสนอนะคะ นี่วันที่สิบสาม August นะเฮียนะ
Mhm. September, ne?
วัน
Tila, September sind wir schon.
เอาสู้ September แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ลงมือลงเว้นโอ้ย นี่วันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดหรอที่รัก สิบเซนหรอ
Ja, ja.
อืม
Übermorgen.
สิบเจ็ดนะคะ วัน วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นี่ที่เราจะไปขายนะคะ ก็คือเขามาบอกว่า เออเธอจะไปไหม อยู่ดีๆ เจ้าหน้าที่เจ้าของที่จัดงานเนี่ยเขาก็เดินเขาก็เดินมาหาเรานะคะ แล้วเขาก็เอาใบปลิวนี้มาให้เรานะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ย วันที่สิบเจ็ดเนี่ย เธอจะไปไหมนี่ แล้วค่าเช่าที่ก็ไม่แพงด้วยนะคะ สามสิบยูโรค่ะ ก็ประมาณพัน พันหนึ่งเนาะ แม่นบ่ พันนิดนิดบ่ เดี๋ยวยังสิคูณให้นะคะ นี่แหละเราก็จะไปลองดูนะคะ ตลาด Flohmarkt นะจำได้ไหมที่เออใครที่เคยดูย้อนหลังตอนที่เราไป Flohmarkt ครั้งแรกอะที่ฝนมันตกแล้วขายไม่ได้เลยนะทุกคนตลาดแบบนี้แหละค่ะ แต่อันนี้ตรงเป็นที่ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ มันเป็นตลาดพวกของเขาขายของมือสองค่ะนะเดี๋ยวเราเราจะไปถ่ายตรงนั้นให้ดูนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะ ขนาดอยู่เฉยๆเขาก็มาเสนองานให้เนาะถือว่าโชคดีนะ คือเราไม่ได้ไปตามหาอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็มาเสนอให้อ่ะ โชคดีมากๆเลยเดี๋ยวรอลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเฮาสิขายได้บ่เนาะตรงนั้นเนาะมันสิคืออันครั้งที่แล้วหรือเปล่าสี่โมงเย็นแล้วนะคะสี่โมงเย็นแล้วไปดูกันค่ะว่าเหลืออะไรบ้างเนาะอันนี้ของทอดก็ขายดีอยู่นะคะปอเปี๊ยะไก่หมดแล้วนะคะเหลือแต่ปอเปี๊ยะผักเนาะจ้ะเนาะมาดูกับข้าวของเราค่ะ กับข้าววันนี้คือแกงแดงหมดแล้วนะคะ ผัดเส้นนะคะ อันนี้ทำรอบสองนะจ๊ะเนาะผัดเส้น แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่เนาะผักลวกก็หมดแล้วนะคะ อุ้ย <laughs> ข้าวนะคะ วันนี้ข้าวไม่สวยเลยอ่ะ ก็เลยจะไม่ขายนะคะ เดี๋ยวจะขายเอ่อขายแค่เอ่อผัดเปรี้ยวหวานไก่กับเส้นนะคะ แล้วช่วงบ่ายๆมาก็คือเงียบเลยนะจ๊ะเนาะช่วงบ่ายๆเงียบก็เลยมีเวลาไลฟ์ <laughs> บ่าวบนยิ้มได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างขายได้เกือบหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรารอนะคะ ว่าวันนี้ เอ่อกับข้าวของเราจะหมดหรือเปล่านะจ๊ะเนาะ
ช่วงกลางวันก็เงียบๆนะคะ มาคึกคืนคืนเครงกับตอนแลงๆเนาะค่ะเนาะลูกค้าเลิกงาน ก็มีลูกค้ามาซ้ำท้ายให้เนาะค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่กับผัดเส้นเนาะแต่ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือปอเปี๊ยะผักอยู่เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกันว่าจะมีลูกค้ามาอุดหนุนไหมปอเปี๊ยะผักหนึ่งที่ ระหว่างที่รอลุ้นว่าจะมีลูกค้ามาอุดหนุนไหมเนาะปอเปี๊ยะผักชุดสุดท้ายนี่เนาะเราก็จะมาทำความสะอาดเตานะคะสาวญ้อก็สิเฮ็ดเป็นประจำทุกวันหลังเลิกงานเลยนะคะทำความสะอาดเตาแบบนี้เนาะใช้น้ำยาอย่างดีผู้ใดถึงสิแพงแต่ก็มันก็คัดออกเนาะคัดได้ง่าย แล้วก็ทำให้เตาดูสะอาดใหม่อยู่เสมอนะไอ้บ่าวก็กำลังเช็ดทำความสะอาดเอ่อเครื่องครัวให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะเอาไปไว้ที่เดิมเนาะระหว่างนั้นเหมือนฟ้ามีตานะคะ ช่วยดลบันดาลให้ลูกค้าหนุ่มน้อยนะคะ เพิ่นมาขอซื้อปอเปี๊ยะนะคะก็ถือว่ามื้อนี้ก็ยิ้มได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าทุกอย่างก็ขายออกหมดเล
ย
ยกเว้นข้าวนะคะ ที่มันบ่งามสาวญ้อก็เลยบ่ได้ขายให้ลูกค้าเออแล้วมื้อนี้ก็มีพี่คนไทยมาอุดหนุนนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่เนาะค่ะเนาะตอนแรกเพิ่นก็ถามหาผัดกะเพรานะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนาะสาวญ้อก็บอกเพิ่นว่าสาวญ้อบ่มีนะคะสาวญ้อบ่ได้เฮ็ดอาหารตามสั่งสาวญ้อเฮ็ดเมนูแค่ในตามที่อันโชว์เลยเนาะค่ะ
แล้วอีกเมนูที่เพิ่นอุดหนุนก็คือปอเปี๊ยะผักเนาะ
ก็บอกเพิ่นว่าฝากกลับมาติชมหน่อยเด้อค่ะ จะได้ปรับปรุงเนาะค่ะว่ามันเป็นจั่งใด
และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราหน่อยเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชูช